ทุกคนเชื่อไหมว่ากล้องดิจิตอล1ตัวเนี่ยสามารถถ่ายภาพออกมาได้หลากหลายกว่าที่เราคิดนะคะ เพราะว่าในกล้อง1ตัวเนี่ยเขามีโหมดให้ปรับใช้งานเยอะมากๆเลย จากคลิปก่อนที่ลงไปนะคะ ก็มีคนสอบถามเรามาเยอะมากเกี่ยวกับวิธีการปรับตั้งค่าในกล้องดิจิตอลนะคะ วันนี้ก็มาทำรีวิวแยกให้แล้วนะคะ เป็นการปรับตั้งค่ากล้องดิจิตอลให้ได้โทนต่างๆนั่นเอง วันนี้เราขอหยิบเจ้าตัว Canon PowerShot A2600 มาทำรีวิวให้ละกันนะคะ เพราะว่าตัวกล้องตัวนี้มันมีโหมดการปรับใช้งานค่อนข้างเยอะมากๆเลย ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะ ก็อยากจะแนะนำสำหรับใครที่กำลังมองหากล้องดิจิตอลอยู่ละกันนะ เราจะเริ่มตั้งแต่การทำงานพื้นฐานของกล้องนะคะ ปุ่ม auto เนี่ยจะเอาไว้สลับโหมดเนาะ กด1ครั้งจะสลับไปใช้โหมด P กดอีกครั้งหนึ่งก็จะสลับมาใช้โหมด auto เนาะ ซึ่งโหมด auto เนี่ยจะเน้นใช้งานแบบเล็งและถ่าย แฟลชที่เขาให้มาจะมีแค่แฟลช auto กับปิดแฟลชนะคะ แฟลช auto คือมันจะติดต่อเมื่อสภาพแสงนะที่เราถ่ายเนี่ยแสงมันน้อย กล้องคำนวณว่าแสงไม่พอแฟลชถึงจะติดให้นะคะ แต่ว่าถ้าแสงมากพอแฟลชก็จะไม่ติดนะ ปุ่มด้านล่างก็จะเป็นปุ่ม DISP นะคะ ย่อมาจาก Display เป็นการแสดงผลหน้าจอนั่นเอง แล้วแต่จะเลือกได้เลยกดปุ่มตรงกลางฟังก์ชันนะคะ ในโหมด auto ทำได้แค่ตั้งเวลาถ่ายนะ ก็จะมี 10 วิ 2 วิ หรือว่า custom เวลาตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ ซึ่งในกล้องดิจิตอลทุกตัวเนี่ย ด้านล่างเขาจะมีรูสำหรับเสียบขาตั้งกล้องนะคะ ใครที่มีขาตั้งกล้องพกพาหรือขาตั้งกล้องเล็กๆเนี่ยสามารถเสียบกับตรงรูตรงนี้ได้เลยนะคะ เราก็ใช้อันเนี้ยควบคู่ไปกับการตั้งเวลาถ่ายในการเซลฟี่ถ่ายตัวเองนั่นแหละ เวลาเรากดถ่ายด้านหน้ามันจะมีไฟกระพริบแล้วมันก็จะนับถอยหลังตามเวลาที่เราตั้งไว้นั่นเองค่ะ ถัดมาก็จะเป็นโหมดปรับขนาดไฟล์ภาพนะคะ ไฟล์ L คือไฟล์ใหญ่สุดนะคะ ถ่ายได้ 422 ภาพ อันนี้ขึ้นอยู่กับความจุเมมที่ใช้ด้วยนะคะ ลดลงมาก็จะถ่ายจำนวนได้มากขึ้น ยิ่งไฟล์เราเล็กเท่าไหร่ พื้นที่ในเมมเราก็จะมีมากขึ้นเท่านั้นนั่นเอง แต่เราจะแนะนำให้ใช้ไฟล์ใหญ่สุดดีกว่านะคะ แล้วก็สามารถปรับขนาดไฟล์วิดีโอได้นะ มี 2 ขนาดนั่นเอง ก็คือ 1280 กับ 640 นะคะ อันนี้เราจะใช้เป็น 1280 ในการ test ให้ดูนะคะ เราจะกด auto อีกครั้งเพื่อสลับมาใช้โหมด P นะคะ โหมด P ก็คือโปรแกรมเราจะปรับตั้งค่าต่างๆได้เยอะมากขึ้นนะคะ แฟลชเนี่ยเขาจะเพิ่มการเปิดแฟลชถาวรมาให้เรา แล้วก็เป็นแฟลชสำหรับถ่ายคนนะคะ แฟลชถาวรคือมันจะติดทุกสภาพแสง ไม่ว่าจะอยู่ในที่สว่างแฟลชก็จะติดให้เราค่ะ ต่อมาปุ่ม Eco Mode อันนี้เป็นปุ่มประหยัดพลังงานนะคะ มันจะคอย drop แสงหน้าจอให้เราเพื่อประหยัดแบตเตอรี่ แต่ว่าส่วนมากเราจะ off ไว้นะคะ ไม่ได้เปิดใช้งาน ปุ่มนี้จะเป็นโหมดช่วยเหลือนะคะ เขาจะคอยบอกรายละเอียดแต่ละปุ่มว่ามันทำงานยังไงบ้างนะคะ เขาก็จะมีรายละเอียดบอกไว้ ซึ่งมันเหมาะสำหรับมือใหม่มากๆเลย ทีนี้เรากดปุ่มฟังก์ชันตรงกลางเนี่ย สังเกตว่าเราจะปรับตั้งค่าต่างๆได้เยอะกว่าตอนใช้งานโหมด auto นะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นโหมดโปรแกรมเราจะปรับตั้งค่าได้เยอะขึ้นนะคะ ใครที่อยากปรับโทนสีภาพเนี่ยคือต้องสลับมาใช้โปรแกรมโหมดก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าใช้ auto mode จะปรับพวกนี้ไม่ได้นั่นเอง อย่างโหมดแรกก็จะเป็นโหมดวัดแสงนะคะ เฉลี่ยทั้งภาพหนักกลางเฉพาะจุดแสงมันจะไม่เหมือนกันสังเกตที่หน้าจอนะ อันนี้ไปปรับใช้หน้างานได้เลย ต่อมาคือ white balance นะคะ หรือว่าสมดุลแสงขาวตัวที่ทำให้ภาพเรามีโทนติดเหลือง ติดฟ้า ติดเขียว ติดส้ม คือปรับตรงนี้ได้เลยนะคะ ถ้าเราใช้งาน auto white balance เนี่ย โทนภาพเรามันก็จะขึ้นอยู่กับสภาพแสงณสถานที่ที่เราถ่ายนะ อย่างห้องเราเนี่ยมันจะมีความเขียวๆนิดนึง เพราะว่ามันสะท้อนมาจากต้นไม้ที่ผ่านเข้ามาในห้องนะ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราใช้ auto white balance เนี่ยภาพของเรามันก็จะมีความติดเขียวๆประมาณหนึ่ง แต่ว่าถ้าเราลองจัดแสงใหม่ปิดหน้าต่าง แล้วก็เปิดไฟส้มเซตไฟในห้องใหม่ให้มันมีบรรยากาศเป็นส้มๆเหลืองๆอะโทนภาพของเราที่ได้มันก็จะออกมาติดส้มติดเหลือง ก็คือทั้งหมดโดยรวมมันขึ้นอยู่กับแสงณสถานที่ที่เราถ่ายล้วนๆเลยเป็นปัจจัยหลักๆเลย ต่อมาคือ white balance ที่เป็นรูปพระอาทิตย์กับรูปก้อนเมฆนะคะ อันนี้จะให้ character ภาพเป็นโทนอุ่นๆหน่อย ภาพจะติดเหลืองๆ feel ฟิล์มนิดนึงนะคะ มาก็จะเป็นแสงทังสเตนนะคะ ภาพจะติดฟ้าแล้วก็ fluorescent H จะให้ภาพที่ติดโทนส้มๆนะคะ อย่างที่บอกเลยก็คือโทนภาพที่ได้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับการปรับตั้งค่าในกล้องของเรานะคะ บางคนชอบติดฟ้าติดเหลืองติดส้มสามารถปรับใน white balance mode ได้เลยนะ อีกอันที่หลายคนมองข้ามก็คือ Custom White Balance นะคะ เราสามารถปรับสมดุลแสงขาวได้ด้วยตัวเองโดยการกดปุ่มเมนูนะคะ สังเกตที่หน้าจอจะมีกรอบสี่เหลี่ยมนะ เราเอากรอบสี่เหลี่ยมเนี้ยไปวางไว้บนวัตถุที่ขาวที่สุดบนเฟรมภาพนะคะ เพื่อทำให้ภาพของเราเนี่ยมันสีไม่เพี้ยน หรือจะใช้ gray card ในการช่วยวัดอุณหภูมิแสงก็ได้นะคะ มันใช้เพื่อทำให้แสงในภาพเนี่ยไม่เพี้ยนนะ เป็นสีที่ตรงที่สุดนะคะ อย่างสีขาวเนี่ยมันจะทำให้สีขาวไม่มีความติดเหลืองนั่นเองนะอันนี้ก็ลองเปรียบเทียบภาพที่ใช้ Auto White Balance กับภาพที่ใช้ gray card ในการช่วยวัดแสงนะคะ ภาพที่ใช้ Auto White Balance เนี่ยสีขาวมันจะติดเขียวๆนิดนึง ส่วนภาพที่ใช้ gray card มันจะเป็นขาวที่ตรงกับความเป็นจริงนะคะ อีกกรณีหนึ่งใช้ Custom White Balance กรณีที่เราอยากลดความส้มของวัตถุบางอย่างนะคะ อย่างแสงไฟเนี่ยเราก็ใช้ Custom White Balance ในการช่วยลดความส้มนี้นะคะ ต่อมาคือค่า ISO นะคะ ค่าความไวแสงมือใหม่เราแนะนำใช้ auto ได้เลย แต่ว่าถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติมจะมาอธิบายให้ฟังนะคะ ในตัวกล้องดิจิตอลเนี่ยสามารถปรับ ISO สูงสุดได้ 1,600 นะคะ ซึ่ง ISO สูงๆเนี่ยมันจะทำให้เราถ่ายได้ที่แสงน้อยได้ดีนะคะ กรณีที่เราเปิดแฟลชไม่ได้นั่นเองนะ แต่มันจะแลกมากับ noise ที่เยอะมากๆนะคะ มันจะลดคุณภาพของไฟล์ภาพลงไปด้วยนะ แต่ว่าถ้าสมมติเราใช้ ISO เลขน้อยเนี่ย มันจะทำให้เก็บ detail รายละเอียดได้ดีนะคะ แต่มันจะแลกมากับภาพที่สั่นเบลอนะคะ เพราะว่ากล้องดิจิตอลเก่าพวกนี้มันจะไม่เหมือนกล้อง iPhone กล้องสมัยนี้ที่สามารถถ่ายแสงน้อยโดยไม่เปิดแฟลชแล้วภาพมันจะนิ่งได้นะคะ ISO เนี่ยมันต้องควบคู่มากับพวกค่ารูรับแสงแล้วก็ speed shutter ซึ่งกล้องดิจิตอลเก่าเล็กๆเนี่ยมันปรับไม่ได้เหมือนกล้องใหญ่ๆนะคะ พวกกล้องโปรเนี่ยมันปรับควบคู่ไปด้วยกันได้ทำให้ถ่ายได้ที่แสงน้อยและภาพไม่สั่นนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นกล้องดิจิตอลก็แนะนำให้เปิดแฟลชดีที่สุดค่ะ ต่อมาเอฟเฟกต์ในโหมด P นะคะ อย่างที่บอกว่าเราปรับตั้งค่าต่างๆได้เยอะมากๆ เขาก็จะมีเอฟเฟกต์ต่างๆมาให้เราใช้นะคะ เป็นโหมดสำเร็จรูปไม่ว่าจะถ่ายที่แสงน้อยถ่าย Fish Eye นะคะ อันนี้เราจะลองให้ดูภาพที่เราไปใช้งานโหมด Fish Eye มานะคะ โหมด Fish Eye ก็จะเป็นเหมือนเลนตาปลานะคะ เราสามารถกด DISP เพื่อเลือกความนูนของเลนได้นะคะ อันนี้เราเลือกเป็นแบบเลนนูนปกตินะคะ ภาพที่ได้ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ถัดมาก็จะเป็นเอฟเฟกต์กล้องของเล่นนะคะ ก็จะให้ความเหมือนกล้องโลโมกล้องฟิล์มเก่าๆนะคะ สามารถเลือกโทนสีของกล้องได้นะคะ เป็น warm tone cool tone เลือกได้หมดเลย ต่อมานะคะก็จะเป็นเอฟเฟกต์ภาพสีโทนเดียวนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ภาพขาวดำ ภาพสีซีเปีย แล้วก็ภาพ blue tone นั่นเอง ส่วนเอฟเฟกต์ vivid นะคะ อันนี้มันจะให้โทนสีที่สดกว่าปกตินะคะ ถ่ายวิวถ่ายท้องฟ้าได้ค่อนข้างสวยเลย และอันสุดท้ายก็คือเอฟเฟกต์โปสเตอร์นะคะ สีผิวเราก็จะนวลๆแบบเหมือนโปสเตอร์เก่าๆแบบนี้ค่ะ ยังมีอีกโหมดหนึ่งที่หลายคนมองข้ามไปก็คือ Live Mode นะคะ อยู่ในโหมด P นั่นแหละ อันนี้เรากด DISP เพื่อปรับความสว่างของภาพได้นะคะ เลื่อนไปทางอ่อนภาพจะยิ่งสว่างขึ้น เลื่อนไปทางแก่ภาพก็จะยิ่งมืดนะคะ ข้อดีคือมันสามารถปรับความสดของภาพได้นะ เลื่อนไปทางสีสดหรือว่าสีธรรมชาติก็ได้ ถ้าเลื่อนไปจนสุดของสีธรรมชาติเนี่ยมันก็จะติดขาวดำนะคะ ปรับโทนสีได้ด้วยนะ จากโทนอุ่นเป็นโทนเย็นนะคะ โทนจะติดส้มติดฟ้าก็แล้วแต่เราจะปรับได้เลย อีกโหมดหนึ่งที่อยากแนะนำในการปรับตั้งค่ากล้องนะคะ ก็คือโหมดชดเชยแสงนะคะ เลื่อนไปทางเลขบวกภาพเราจะยิ่งสว่าง เลื่อนไปทางเลขลบภาพเราจะยิ่งมืด บางคนชอบโทนสว่างโทน dark ไม่เหมือนกัน แล้วแต่จะปรับได้เลยนะคะ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นโหมดการปรับทั่วไปเหมือนในโหมด auto นั่นเอง ถัดมาเป็นปุ่มสำหรับบันทึกวิดีโอนะคะ ก็คือปุ่มแดงตรงนี้นะ เวลาเรากดเนี่ยมันจะบันทึกวิดีโอให้เราเลยทันทีนะ สังเกตว่ามันจะขึ้นว่ากำลังอัดนะคะ ซึ่งระหว่างถ่ายวิดีโอเนี่ยเราสามารถซูมเข้าซูมออกระหว่างถ่ายวิดีโอได้นะ ในกล้อง Canon สามารถทำได้ แต่ว่ากล้องบางยี่ห้อก็ซูมเข้าซูมออกระหว่างถ่ายวิดีโอไม่ได้นะคะ ซึ่งเราสามารถใส่พวก white balance ใส่ชดเชยแสงให้กับวิดีโอได้นะ ถ้าเราอยากให้วิดีโอเรามีความติดเหลืองติดฟ้าเราใส่ในโหมด P ได้เลยนะคะ แล้วก็กดบันทึกวิดีโอของเราก็จะเป็นสีตามที่เราปรับตั้งค่าไว้ในโหมด P นั่นเองนะคะ แต่วิดีโอจะไม่สามารถใส่พวกเอฟเฟกต์เลนตาปลา เอฟเฟกต์กล้อง toy ได้นะคะ ใส่ไปเวลากดบันทึกกล้องมันก็จะเป็นภาพปกติให้เรานะคะ ดังนั้นมันใส่ได้แค่โหมดพื้นฐาน พวก white balance พวกชดเชยแสงเท่านั้นนะ แล้วก็เรื่องระยะของแฟลชก็มีผลต่อภาพที่ได้นะคะ การที่เรายืนห่างกับกล้องมากเกินไปก็จะทำให้แฟลชสาดไม่ถึงหน้าเรานะคะ ทำให้บางคนงงว่าทำไมเวลาถ่ายเราผิวมันไม่เห็นฉ่ำไม่เห็น glow เหมือนคนอื่นเลย เราสามารถเข้าไปเช็คได้นะว่ากล้องที่เราใช้เนี่ยระยะแฟลชของเขาเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ซึ่งระยะกำลังดีของเราคือระยะถอยห่างจากกล้อง2ก้าวนะคะ หรือว่ากล้องบางรุ่นเขาปรับความแรงแฟลชได้ อันนี้ก็จะดีขึ้นมาหน่อยนะ ถอยห่างกล้องยังไงแฟลชก็ยังสาดมาถึงตัวเราอยู่ดี ต่อมามาที่เรื่องการตั้งค่ากล้องนะคะ บางคนไม่ชอบ skin tone ติดเหลือง อยากให้ผิวออกมาขาวๆอมชมพูหน่อย เราจะปรับ Light Mode นะคะ ไปทางสีธรรมชาติ-4แล้วก็ cool tone -2นะคะ ภาพมันก็จะติดฟ้าแล้วก็สีไม่ค่อยสดมากนะคะ ถ้าอยากให้ผิวขาวขึ้นแนะนำให้กดชดเชยแสงสัก+1แล้วก็เปิดใช้งานแฟลชตลอดเวลานะคะ เพราะว่ากล้องดิจิตอลกับแฟลชเป็นของคู่กันนะคะ ปัจจัยหลักๆก็คือสภาพแสงมันมีส่วนมากๆนะคะ ยิ่งแดดแรงๆเท่าไหร่ยิ่งดีนะ กล้องดิจิตอลชอบแสงแดดนะคะ การที่เราเอาหน้าเข้าหาแดดแล้วก็ถ่ายแล้วก็เปิดแฟลชไปด้วยมันคือ combo ที่ดีมากๆนะทุกคน มันจะทำให้ผิวเราค่อนข้าง glow เลย แต่ว่าถ้าเราถ่ายแสงช่วงเย็นเนี่ย โทนภาพที่ได้มันก็จะออกมาอีก mood หนึ่งนะคะ ผิวมันก็จะ soft ลงนะคะ นี่ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนได้เลยนะคะ ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ หลักการง่ายๆก็คือใช้หลักการสีคู่ตรงข้ามนั่นเองนะ ถ้าสถานที่เราถ่ายมันติดส้มเราก็แค่ใช้ white balance ที่มันติดฟ้า ซึ่งฟ้ามันตรงข้ามกับส้มนั่นเองนะคะ มันจะทำการ drop แสงความส้มนั้นลงไปนั่นเอง มันก็ทำให้ไอความส้มนั้นนะมันถูก drop แล้วผิวเราก็จะไม่ติดเหลืองนะคะ อันนี้ลองไปใช้งานดูได้ มาถึงโทนฟิล์มที่ทุกคนถามหานะ ซึ่งอันนี้ขอยกตัวอย่างโทนฟิล์มในแบบของเรานะ จากการใช้กล้องฟิล์มมาก่อนนะคะ ยกตัวอย่างฟิล์ม Kodak Color Plus ภาพมันจะมีความติดเหลือง อันนี้เราจะปรับให้มันใกล้เคียงกับฟิล์ม Kodak Color Plus มากที่สุดนะคะ แปะไว้ให้ตามนี้เลยนะคะ ภาพที่ได้มันก็จะออกมาติดเหลืองๆประมาณนี้นะคะ อาจจะไม่ได้เหมือนกล้องฟิล์มเป๊ะ แต่ก็จำลองใกล้เคียง มาถึงคำถามยอดฮิตค่ะ ก็คืออยากได้กล้องที่ถ่ายออกมาแล้วฟุ้งๆเบลอๆต้องใช้กล้องยี่ห้อไหน อย่างแรกต้องรู้ก่อนว่าความฟุ้งของภาพมันเกิดจากความละเอียดเลนส์เซ็นเซอร์รับภาพตำหนิหน้าเลนส์ก็มีส่วน หรือว่าราฝ้าฝุ่นที่เกิดอยู่ในเลนส์ก็มีส่วนทำให้ภาพมันฟุ้งได้นะคะ หลายคนจะเข้าใจผิดคิดว่ากล้องดิจิตอลทุกตัวถ่ายออกมาแล้วภาพจะฟุ้งจะเบลอนะคะ จริงๆก็ไม่ใช่ทุกตัวนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยก็เราจะเอาพลาสติกเนี้ยมาจำลองว่าเป็นฝุ่นเป็นฝ้าเป็นราที่มันมาเกาะอยู่หน้าเลนส์นะคะ เวลามันมีอะไรมาบดบังหน้าเลนส์นะมันก็จะทำให้เลนส์เนี่ยมันลดประสิทธิภาพลง ภาพเราก็จะเบลอ ซึ่งเทคนิคเนี้ยเป็นเทคนิคง่ายๆนะที่ใช้เวลาที่เราอยากให้ภาพเราดูฟุ้งดู soft ลงนะคะ สมัยนี้เขาจะมี soft filter แบบนี้มาให้ใช้แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติใครไม่มีก็สามารถใช้ถุงพลาสติกเนี่ยมาครอบหน้าเลนส์ได้ทำให้ภาพเรามันดู soft ลงนะคะ เปรียบเทียบระหว่างมีถุงพลาสติกครอบหน้าเลนส์กับไม่มีนะคะ มันก็จะได้ feel ประมาณนี้ หรือว่าเราจะใช้ความมันบนนิ้วมือของเราเนี่ยแหละ มาป้ายที่หน้าเลนส์ก็ได้นะคะ ซึ่งมันเคยฮิตเป็นกระแสช่วงหนึ่งนะที่ TikTok เขาจะเอานิ้วมาจิ้มที่หน้าแล้วก็เอามาป้ายหน้าเลนส์นะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะทำให้หน้าเลนส์ของเราเนี่ยมันมีความมันความฟุ้งประมาณหนึ่งนะคะ ก็ใช้เทคนิคนี้ก็ได้นะ เทคนิคเนี้ยมันใช้ได้กับกล้องดิจิตอลกล้อง iPhone กล้องใหญ่กล้องอะไรก็ได้นะคะ เอามาป้ายหน้าเลนส์มันก็จะทำให้หน้าเลนส์เราฟุ้งๆเบลอๆมัวๆโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อกล้องที่มันมีตำหนิมีรา มีฝ้ามีฝุ่นก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะ test ให้ดูนะคะ ระหว่างเอานิ้วป้ายหน้าเลนส์แล้วก็ลองถ่ายดูนะคะ กับอีกอันเราจะลองใช้เป็นถุงพลาสติกครอบหน้าเลนส์นะคะ feel ภาพมันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากเท่าไหร่หรอก อันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนได้เลยนะ ถ้าเราขยำถุงให้มันยับๆหน่อยเนี่ย มันก็จะมีแสง flare เล็กๆนะ มันก็จะทำให้ดูฟุ้งๆฝันๆละมุนละมุนหน่อย ก็หวังว่าจะเป็นเทคนิคที่แบบให้หลายๆคนลองนำไปปรับใช้ดูได้นะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้วนะคะ สีผิวของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันอยู่ดีนะคะ บางทีการที่เราซื้อกล้องตามเน็ตไอดอลเนี่ยไม่ได้แปลว่ากล้องรุ่นนั้นจะถ่ายออกมาแล้วเหมือนกับเขาเป๊ะๆนะคะ สภาพแสงณที่ถ่ายการปรับตั้งค่าทุกอย่างมันมีผลหมดนะคะ ดังนั้นก็ลองใช้กล้องที่ตัวเองมีนะลองปรับตั้งค่าให้เหมาะสมกับสภาพผิวของตัวเอง ลองปรับใช้งานหลายๆแบบนะคะ แล้วว่าการใช้เวลาอยู่กับกล้องตัวหนึ่งนานๆเนี่ยปรับจนรู้ว่าเราเหมาะกับอะไรแบบไหนเนี่ยมันก็ทำให้กล้องตัวนั้นเป็นกล้องตัวโปรดได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเป็นกล้องรุ่นฮิตก็ได้นะคะ